ไปทางไหน
โอ้โหเข้าขาเนี่ย ลูก
<laughs>
<laughs> ไม่เดินแล้วลูกลองเดินดูบ้างไหม
ไม่เอา
<laughs> หรือวิ่งเลย
เดี๋ยวจับไม่ไหว
วิ่งเลย
<laughs> ตอนลงบันไดด้วย
โอ้โหตรงนั้นเอง หลวงพ่อใหญ่อะหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อเกษม ให้ให้เราโดนนิ้วไหน
นิ้วชี้สิ มาแล้วจุดมุ่งหมาย
ถึงหรอก ให้เอานิ้วแตะ
อ่ะไม่ถึงประมาณนี้
เออถึงว่า
อ่ะ เอามือแตะไหว้ก่อน
ศาลานี่สวยนะมองเห็นวิวข้างล่างนะ
ขอพรด้วยกันนะคะทุกคน ใครที่มาไม่ถึงวัดม่วงนะ นี่วัดม่วงที่วิเศษชัยชาญอ่างทองนะคะ นี่ค่ะพาเด็ก
เดี๋ยวนะเกาะ
พาเด็กมาด้วยหนึ่งคน จริงๆก็มาสองนั่นแหละ แต่อีกคนหนึ่งก็เอาไว้ให้อยู่ข้างล่าง ฝากเขาไว้ ทำบุญด้วยกันนะคะ อธิษฐานกัน อันนี้ค่ะ นี่ พามาเยี่ยมใครเอ่ย หน้าตาคุ้นๆ <laughs> นี่นะคะ
ใช่ใช่ไหม จับใส่ตู้ จะจุดธูปได้ก็แหละ ที่จุด จับใส่ตู้แล้วอธิษฐาน อธิษฐาน
ดูค่ะ ขอยืมเล่นมั้งได้ปะ <laughs> ไอ้ไข่เค้กเลย เค้กหัวเลย นี่ดูไก่เยอะแยะเลยค่ะ ทุกคน อ่ะ เอายังไม่ได้ขอเลย
ทหารเยอะเลย มันชอบทหารชอบทหารปะแบงค์มันพัด กี่โมงแล้วเนี่ย
ขอให้สมหวังนะทุกคน เอาขอ กราบได้นะ อ่ะ นี่อีกครั้งนะ
กี่โมง ร้อนนะ
ไปดูกันบ้างไหมฝั่งนู้น
เยอะไม่ต้องไปว่าอะไรกันเยอะคือว่าอย่าไปอย่ากัก กักแล้วคือค้าคนอื่นแทนที่จะได้ก็ไม่ได้
อ่ะดูสิ
โอ้ยสวยนะบทแล้ว โอ้โห โอ้โหสวย
ในภายในวัดม่วงนะคะ อืม สวยจัง สวยจังเลย ทุกคน ถ้ามันสะ สะเทือนยังไงป้าก็ขออภัยด้วยนะ
โอ้ดู
ไปบูชาธูปเทียนแพสวยสวย
อืม
ท้าวเวสสุวรรณ อธิษฐานด้วยกันนะคะทุกคน
คุณเจคุณเจคุณเจ คุณพารากรพารากรมาข้าวแก้วเอาจอกมาปลูกต้น โอโสออกเพื่อปลูกต้นไม้ คุณโต้คุณโต้ คุณโต้คุณโต้คุณเจคุณเจ คุณเจคุณเจคุณเจ คุณเบิร์ตคุณเบิร์ตคุณเบิร์ต คุณพารากรคุณพารากร คุณพารากร
นี่นะคะว่าตามนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไว้ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวตาจะเอาพานไปไว้ตรงนู้นนะคะทุกคน นะทุกคนก็อธิษฐานเอานะคะ อันนี้ตาอยู่ที่ร้านอาหารนิรมิตนะคะ ตามาซื้อมีกรอบเนาะ ลมเลื่อนดีนะอันนี้โซนห้องน้ำเขานี่ร้านอาหารนะคะ แต่ตาซื้อกลับบ้านนะทุกคน นี่ค่ะลมลื่นดีจังเลยตรงนี้เย็นเย็น คน คือดี ตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ ยังเย็นอยู่เลย นะคะสวยมากนะคะข้างบนน่าจะเป็นห้องจัดเลี้ยง ดีค่ะ เอาภาพบรรยากาศมาเก็บ มาฝากทุกคนนะคะ